ตอนนี้แม่กำลัง ภาษาทางนี้เรียกว่าพัดข้าว แม่กำลังพัดข้าวอยู่นะคะ นี่ อันนี้คือข้าวเจ้าน้อยนะคะ ทำข้าวฟืนข้าวซอย ข้าวเจ้าน้อยนี่เขาจะเอาไว้ทำข้าวฟืน ข้าวแรมฟืนกับข้าวซอยโดยเฉพาะนะคะ เม็ดของข้าวเจ้าน้อยนี่จะเม็ดเล็กกว่าข้าวพันธุ์อื่นๆ นะคะ เดี๋ยวเราเอามาทำความสะอาดล้างน้ำสักสองน้ำแช่ไว้ทั้งคืนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราไปโม่นะคะ ทำข้าวซอยน้อยกันค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ ข้าวเจ้านะคะ ที่เราแช่ไว้เมื่อวานที่จะบอกว่าจะทำข้าวซอยนะคะ ก็ตอนนี้แม่กำลังล้างทำความสะอาดแล้วก็รินน้ำออกก่อนนะคะ และจะเอาหยัดน้ำไว้ก่อนนะคะ นี่ แล้วก็เอามาเทใส่ถังพลาสติกอีกทีนึงนะคะ เราจะเอาน้ำสะอาดนะใส่ลงไปนะคะ หลังจากล้างทำความสะอาด หยัดน้ำไว้สักพักนะคะ นี่คือข้าวหุงนะคะ ที่เราหุงแล้ว จะเอามาทำเป็นน้ำหัวของข้าวซอยนะคะ เราจะผสมกันแล้วก็เอาไปโม่นะคะ ถ้าไม่ใส่น้ำหัว ใส่ข้าวหุงแล้วไปโม่ตาม แล้วก็สามารถโม่ข้าวเจ้า โดยที่ไม่ผสมข้าวหุงก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำน้ำหัวข้างนอกอีกทีนะคะ แต่ว่าอันนี้เราใส่น้ำหัวข้างในแล้วค่ะ ถ้าไม่ใส่น้ำหัวนี่มันจะแตกนะคะ ข้าวซอยจะไม่เป็นแผ่นนะคะ ผสมน้ำหัวใส่ก่อน โดยจากการเอาข้าวเจ้าเนี่ยแหละค่ะ เอาไปหุงนะคะ แล้วก็เอามาผสมอีกทีนึง แล้วก็เอาน้ำสะอาดนะคะ เอาล้างใส่ในหม้อน้ำหัวนะคะ ใส่อีกที เดี๋ยวแม่ผสมน้ำหัวข้าวเจ้านะคะ กับข้าวเจ้าผสมกันก่อน เดี๋ยวนวลหล้าจะหาบไปโม่ในหมู่บ้านเนี่ยแหละ เขามีเครื่องโม่ หรือว่าภาษาทางนี้เรียกว่าหม้อนะคะ เดี๋ยวเราไปเอาไปโม่กันค่ะ ตอนนี้นะคะ นวลหล้ากำลังหาบข้าวซอยนะคะ จะเอาไปโม่นะ หรือว่าทางนี้เรียกว่าหม้อนะคะ จะไปหม้อข้าวซอยนะคะ ในหมู่บ้านเขามีเครื่องโม่นะคะ ขาย <laughs> ขายขนมอ่ะ <laughs> คนบ้านน้ำนะคะ เข้ามาขายขนมแห้งนะคะ หรือว่า ข้าวเส้นนี่แหละ ข้าวเส้นทางนี้ เส้นหมี่ เส้นขนม ที่โม่ข้าวซอย เครื่องโม่ข้าวซอยในหมู่บ้านนะคะ ถ้าเทศกาลนี่เขาจะมาโม่ข้าวซอย เขาทำกันทั้งหมู่บ้าน เขาจะมาโม่กันตรงนี้เลยนะคะ มาหม่อข้าวซอยนะคะ มีคนเยอะมากเลย ก็ต่อคิวกันนะคะ ใครมาก่อนก็ได้หม่อก่อนนะคะ รอคิวยาวหน่อยนะคะ กว่าจะเสร็จ หรือจะเอามาผสมโม่แบบนี้ก็ได้นะคะ มีถั่วลิสง หรือว่าทางนี้เรียกถั่วดินนะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศด้วย ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคะ โม่เสร็จเราเอาไปต้มในหม้อแล้วออกมาตากแห้งนะคะ พอแห้งแล้วเอามาทอดนะคะ อร่อยนะคะ แบบนี้ก็หวานดีนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ เราจะจ่ายตังค์เขาหน่อย เราเอามาโม่ประมาณสี่กระป๋องน้ำนมข้นนี่นะคะ เขาเอา 300 จ๊าดค่ะ หรือว่าภาษาทางนี้เรียก 3 ปากนะคะ เราเอาใบ 5 ปากนี่คือใบ 500 นะคะ เอาให้เขาแล้วเขาก็ทอนมาให้ 2 ปากนะคะ คือ 200 จ๊าดนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปต้มกันนะคะ อันนี้นะคะ เขาเรียกว่าน้ำหัวนอกนะ น้ำหัวข้าวซอย เราไม่ต้องหุงข้าวใส่นะคะ โม่ข้าวที่เราแช่ไว้เลย แล้วก็มาแยกเอาน้ำร้อนใส่อีกทีนะคะ ให้มันข้นๆ ให้มันสุก
ต้มน้ำเดือดแล้วก็เอาแป้งนี่ใส่
ค่ะ พี่แป้งบอกต้มน้ำเดือดแล้ว ค่อยเอา
แป้งไปใส่
ข้าวเจ้าที่เราโม่แล้วนะคะเอาไปใส่ให้มันสุกนะคะแล้วก็เอามาผสมกันอีกทีนะคะ ข้าวซอยจะได้เป็นแผ่นไม่แตกนะคะจะได้นุ่มนะคะ
เหนียวนุ่มอร่อยเลยทีนี้
จะได้เหนียวนุ่มจะได้หวานนะคะ <laughs> นี่ญาติพี่น้องเราจะมารวมกัน
ดูหน้าตามันนี่มัน
มาต้มที่บ้านพี่อ้อยปินนะคะ
เคี่ยวน้ำอันน้ำหัวใส่แล้วมันน้ำร้อน
ทางนี้เรียกว่าหล่อข้าวซอยนะคะเดี๋ยวเราจะมาหล่อข้าวซอยกัน ที่บ้านพี่อ้อยปิน ตอนนี้พี่แป้งกำลังหล่ออยู่นะคะ
รออยู่นะ
พี่แป้งกำลัง หล่อถาดแรกนะคะหล่อข้าวซอยนี่ เราจะหยิบเอามาวางสองข้าง นะคะ
เอาไปตากนี่
ของเตาไฟนะคะเพื่อเป็นการ ทางนี้เรียกว่าส่องผีเตาปุ้งนะคะจะได้ทำข้าวซอยราบรื่นไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ธรรมเนียมจะเป็นแบบนี้นะคะ
ไม่แตกออกมาจะไม่หวาน
การหล่อข้าวซอย 3 ปีมี3 ครั้งนะคะนั่นก็คือเข้าพรรษาออกพรรษาแล้วก็สงกรานต์ปีใหม่นะคะ นี้เรากำลังเตรียมผักอยู่นะคะผักที่จะใส่ข้าวซอยเนี่ยแหละ มี กะหล่ำปลีนะคะแล้วก็มีกะหล่ำดอกนะคะ มี ผักชีต้นหอมอยู่ข้างล่าง วันนี้ผักเยอะ
ถ้าเวลาจะทำข้าวซอยทีไรนี่ต้องเตรียมผักไว้เยอะๆ
ถ้าเวลาจะทำข้าวซอยทีไรนี่ผักต้องมาเต็มสวนนะคะ
กินผักอย่างเดียว
ทางนี้อันนี้เรียก ผักแตนทางภาษาทางนี้ นี่ผักบุ้งสำเนียงทางนี้ก็ผักบุ้ง นี่มีถั่วด้วย ผักชีต้นหอมใส่ไส้กรอกใส่ไข่ด้วยก็ได้นะคะแบบ คือชอบแบบไหนก็ตามใจเลยนะคะใส่ได้หมดนะคะ ขณะที่เราเตรียมเครื่องอะไรยังไม่เสร็จนะคะ
ยังไม่เสร็จเอาไปตากก่อนทีนี้
พี่แปงก็ เอา ข้าวซอยหล่อไปตากไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวตากข้าวซอย แห้งแล้วก็นำมาตัด นะคะตัดเป็นเส้นเล็กๆแล้วก็เอาไป ทำน้ำ ใส่ข้าวซอยน้ำคั่วกินเนี่ยแหละค่ะ
ทำน้ำคั่ว
เพื่อจะไม่เป็นการเสียเวลานะคะคือ
หรือว่าผักยังไม่เตรียมหมดทีก็เลยว่าจะรอตากไว้ก่อนนะ
ก็ยังไม่ ได้เตรียมอะไรเรียบร้อยแล้วและอีกอย่างเนี่ยวันนี้ คือคนเยอะมากนะคะที่จะมาทำมาหล่อข้าวซอยที่นี่
มาหลอกข้าวซอยวันนี้หลายเจ้าเลยวันนี้หลายบ้าน
หลายเจ้ามากเลยนะคะ ก็ญาติพี่น้องเราเนี่ยแหละค่ะไม่ใช่ใครอื่นไกล
น่า ปิดสุดเพราะว่าสุดมันต้มน้ำมันเดือดเกิน มันร้อนเกิน ไม่เป็นแบบนี้
อันนี้ไม่ใช่ข้าวซอยน้อยนะคะนี่ข้าวซอยแผ่นใหญ่ข้าวซอยหลวงเลย
อันนี้ข้าวซอยแผ่นใหญ่เลยค่ะ
<laughs> ข้าวซอยหลวงเลย
ข้าวซอยน้อยคือข้าวซอยน้อยที่ทำกินที่บ้าน
ข้าวซอยน้อยคือทำกินที่บ้านปกติ
ทำข้างล่างนี่คือข้าวซอยใหญ่ข้าวแผ่นใหญ่เลย
แต่ถ้า เนี่ยเทศกาลแบบนี้ก็จะทำแผ่นใหญ่ เลยนะคะ
ทุกๆปี
ปีหนึ่งก็ประมาณ 3 ครั้งที่เคยบอกนั่นแหละค่ะ
ประเพณีของเชียงตุง ใหญ่มากถ้าคนที่กินน้อยกิน ไม่เยอะอะไม่หมดแน่นอน <laughs> สำหรับเรานี่ไม่พอค่ะแค่นี้
อีช่าง
อุ้ยตกใจหมดเลย
เมื่ออย่ามาจี้ตีไรหรอ
ใครมาเตอก็พักผมพร้อมเตอจัดอันตากนี้ไว้กัน
เครื่องก็จะมี อันนี้งานะคะงาคั่วแล้วก็มาตำอีกที ใส่มะนาวด้วยก็ได้ อันนี้เป็น กระเทียมเจียวนะคะพริกขั่วบด แล้วก็มีผงชูรส น้ำตาลทรายด้วย
ทำไมยังไม่ฟองอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
นี่น้ำจางนะคะซีอิ๊วเชียงตุง
เออตกหมดแล้ว
น้ำจางเชียงตุง มาปรุงเครื่องกันดีกว่า นี่นะคะ ก็จะมีงานะคะที่เราคั่วแล้วมาตำแล้ว ก็จะมี ผงชูรสนะคะ
ไหนมาเอานี่
แล้วก็มี กระเทียมเจียวนะคะ แล้วก็พริกขั่ว เอามาปั่นหรือว่าอีดนะคะ ด้วยเครื่องปั่นมือ
น้องใช้ถามมา
นี่เราจะใส่ น้ำตาลทรายนะคะ
เอาที่กบเพชร ยังไม่รู้
น้ำตาลทราย
ตามใช้
ปาดมะนาว ปาดอีนาวใส่
เอาใส่ผักเลยนี่กินแล้ว ถึงเวลากินแล้ว
มันจะอีมา อีน้ำใช่ไหมอ๋อนี่ใช่ไหม
นี่นะคะ ชนบทก็จะแบบนี้นะคะจะไม่ค่อยถือกัน <laughs> จะไม่ค่อยถือกันเท่าไหร่นะคะ เขาจะกินกันแบบนี้แหละ วางตามพื้นแบบนี้เลยนะคะ
ตกผิด
อืม
เฮ็ดตีนก่อนมันไป ก็เฮ็ดอันเห สองเนาะเฮ็ดเต้นก็ได้
สั่งข้าว
มึงอย่าว่า
อันนี้ของตุ๊ก
นั่นอีว่าทุกเฮ็ดทุกเฮ็ดอีว่า
อันนี้ของตุ๊ก เอออันนี้ของตุ๊กนั่นนี่
ก็ว่าไอ้เฮ็ดสุด หกเฮงเอ
ของตุ๊กมันถูกดีเฮ็ดอีกกับคนต่อกลาง
อืมหวาน
เออ
อีกนั่นนี่
หวาน
เออ
ก็ถูกเรียนมันชื่อบุญนั่นนะเพิ่น
เออ
ไอ้จ้าอย่าให้มันลูก
มาเนี่ย ไปยำชับแล้วนะอย่าไปมายำชับแล้วนะ มาเนี่ย ทำผงอ่ะ
ใจมันสาย
น้ำวนให้จ้ะ นั่นน่ะจ้ะ
เอวคุณนะค่ะนี่นะ
น่าเอาไว้ไหมนี่
เยี่ยมโลจอมกันหมดจ้ะ
ฮะผมนั่งดีป้าดีนะ
เอาเลย
อันน่ะ
เออป้าไป ครึ่งเลย
สำหรับ หมู่บ้านเดอะลอเหนือนะคะเป็น หมู่บ้านที่อยู่ในหุบเขานะคะอากาศก็ จะค่อนข้างเย็นสบายหน่อย แล้วก็มีหลังคาบ้านอยู่ที่ประมาณ59หลังคาเรือนนะคะประชากรก็ประมาณ200กว่าคนนะคะ แต่ละปีเนี่ยจะทำข้าวซอยน้อยกัน3ครั้งนะคะคือทำทั้งหมู่บ้านนะคะ แต่ถ้าทำข้าวซอยน้อยแบบทานที่บ้านทำกินเองก็คือทำทุกวันก็ได้นะคะ แต่นี่เป็น ธรรมเนียมและประเพณีของหมู่บ้านเดอะลอเหนือนะคะคือ เข้าพรรษาออกพรรษากับปีใหม่สงกรานต์เนี่ย ช่วง วันที่13ค่ำเนี่ยเขาจะ ทำข้าวซอยกันทั้งหมู่บ้านนะคะ
โอ้ยมาถ่ายอยู่
มาถ่ายมันตั้งแต่ว่าคุณพอไปเต็มพอบอกว่าเนาะ เฮ็ดบ่ซุนะพอเต็มบ่ว่าเนาะ เปิ้นว่า
ผู้ที่แสงเพิ่งมาจากเชียงตั้งนะคะ
นี่ก็มาว่าแม่จ้ากะมึงเป็นมึงเป็นมาที่นี่
ลูกเขยก็มาหลานๆก็มา
มาสื่อนางอันมัดหัวหมาก
ไปเขาทานข้าวซอยแล้วก็ไปบ้านนายอดเขาละ
คนหัวอย่างนี้จักแดงได้คนหัวนี่จักใหญ่ๆอ้ำเลี้ยวอะไรวะ แถวมาวะเนี่ยวะ ยอดเลี้ยวไม่ได้คนหัวจักใหญ่นะวะวะอ้าวโหเม็ดเต็มพันเลยวะมันนะ
แม่ปอกไว้เฮิรนอ่ะ
ไปล้างมือก่อน
คนหัวจักใหญ่นะวะ
เอาจ้ะ
คุณบ่ตายมันก็มันหอกคุณหัวมัน
วะน่ะ
แม่ปอกเฮิรนอ่ะ
ใส่ไปอีกแล้วเนี่ย
นางโอ้โหอะไรไอ้เมียพันไหนวะไหนวะมันนะ
เอาเป็ดนี่แหละ
คุณบ่ตายก็มันคุณบ่ตายก็มันหอก
ออกไปหน่อยป้าบุญ
ได้คนหัวจักใหญ่ๆอ้ำเลี้ยวอะไรวะ
ก็นำใจอ่ะลูกเนื้อในก็มาว่าเมตากะมึงเป็นที่นี่กำก็ทำได้ลาไปเมื่อซึ้นเทียงเสร็จอีกเนี่ยว่า
โอ้โหก็ยกปุ๊บ
อ๋อนี่น่ะ เอาเลยใส่ข้าวซอยปองมือก็นี่อ่ะ สงสัยพี่แกงกูให้สวยอีนะ
อันนี้เป็นข้าวซอยที่เราตาก แห้งไว้แล้วแล้วก็นำมาตัดเป็นเส้นแล้วนะคะ
นี่ทำ
เราทำ
มาหันตัวเต้ได้นี่
ทำหันตัวเตี้ยอ้าวคนนี้เหรอนี่เตี้ยหน้าเลย
น้ำคั่วเสร็จก็ เอาไปลวกเอาไปใส่ได้เลยนะคะทางนี้เรียกทางข้าวซอยนะคะ
เมื่อเรามันอุดปากอ่ะมันหลายคนหน้าของมันนี่ก็หลาย
ทองไปพี่นะ
เออ ของนักเลย
อันนี้มีช่างให้มันนะ ข้างบน
เรียกอะไร
เจ๊อะ
เรียกอะไร
อีเสียงว่าอ้าว
ตาได้กัน หัวตา
เอ้ยก็ไอ้หวานก็ว่าแล้วก็ตัดเอา
แต่บอลเนี่ยก็ตาไฟมัน
มันอะไรมันเหอะ เออว่าโกมีแต่นี่นะ
เหมือนจางช่างหอมหัว
มั้ง
กินต่อ
เนี่ย
กินต่อจางช่างหอมหัวใช่ค่ะ เหมือนอันอุ่นมันก็หวานเนี่ย
อ๋อหน้าได้ใส่ป๋องเนี่ย น้ำจางเข้ามารุ่นเดียวก็ถึงว่าเราไม่เสียบก็งอกแก้ง
แต่ถ้าเปิดไว้มันนั่นน่ะ
ของย่าง ของย่างชุบไปหรอมันบุดชักไม่ ทำเอาอันให้หลังพี่เอาอันโถ ใส่ ย่ามมันใส่แบบนี้ค่ะเนี่ย อันนี้แข็งเสียง
จางไอ้มันบานเลยเหมือนอันนั่นเนี่ยเหมือนอันอุ่นมันน่ะ จุดที่ช่างหัวแข็งเลิกก็หวาน
เหมือนจะสองแก้วเสียงว่าหรอ
ใส่น้ำ ไหน
อ่ะ
อันนี้แค่กินเล่นๆเอง เหมอเสียง
มันจะ กินอะไรเล่นๆกันเนี่ย
อันนั้นกินเล่นๆเองที่สองแผ่น อันนั้นผ่านไปแล้ว
เนี่ยสกีแคบเลย
เราไม่ต้องกินข้าวมาเองเลยที่กินข้าวเลยจ้ะ ไม่กินข้าวซอย
เนี่ยสกีแคบเนี่ยนะ
มันไม่แคบนะ
ใส่เกลือนะมันรู้
ของนั่งคิดมันเลยถึง
มีน้อยย่ามยาวกันนะ
เดี๋ยว
มายามนี่เรียบร้อยอ่ะ
เออที่เคย
อันนี้แม่ชอบกินเอาไปอ่ะ
นำใส่หนีแล้วนำใส่กันนะ
ไหนล่ะ
จำใช้แบบแม่เนาะมันได้
เนาะ
ปกติเอาใส่พักนั่นใส่เอาใส่เถอะ
กินมันก็ตัดกี้
อ๋อ
ที่เคยใส่หนีที่เอา นำใส่ไอ้มันดี
ของไผ่แห้งมันเลยตัดเลยจ้ะ แห้งอ่ะ
เนี่ยปลาบุญกันเจ๊นั่ง
ของไผ่อันยอดเนี่ย
ปลาบุญนั่ง โอเค
ซอยเยอะๆมันให้อันใส่พักไว้
อืม เอาให้อันนั้นยังแต่งจังของเขามา จำมัน
ที่เอานำมาโรยมาสร้างว่านั่นอยู่หันเนี่ย
เชื่อ
โอ้น่ะมันก็
เออ
มีอ่ะในมันก็ดิ้นน้อยจ้ะ ที่มาของอ่ะ
เออหายามไม่ได้
ในมันมีอ่ะนักหาเมื่อออกมากแน่
โอ้ย
ฮะ
ในมันนักหาเมื่อออกมากแน่
มาเถียงมาเหรอ
เออ
มีอ่ะ
เถียงมันอย่างนี้
บ้านอ่ะ
ก็ซ้ำตักเลยของไผ่เนี่ย
เฮ้ยตัวจอม กินมาอุ่นเลยก็ใช่เลยอันนี้มา
กินโอ้โห
เวลานั่งเอามากไปเนี่ย
เอามาเรื่อยวะ
งานจ่าเอา
เออ เอออย่างนั้นก็
ไม่ใช้นั่นจ้ะ
มาใส่อันนี้แข่งวัด ตั้งมาแล้วแข่งนะว่าใส่นั่น ตั้งเหนือ
วันนี้น้องนวลหล้าทำข้าวซอย วันนี้หายไปไหนกันหมดแล้ว เหลือ3 คนแล้วทีนี้
มาถึงเนาะ มีคนเนื้อเนาะ กันเลยนะ การเสียงสอง เนื้อนอนมันอยู่กัน อ๋อ หุ่นนั่นเนาะ กินก๋วยเตี๋ยวค่ะกินก๋วยเตี๋ยว ทำน้ำจิ้ม เกียนนางทำมันเปื่อนของชูรสเลย เออ ไป
โอ้โห
งาของมันเนี่ย
ทำไม
มีไหม
เฮ้ยมากันนะ
มีของเขาเหมือนกัน
ว่าเพื่อนมากันเนี่ยว่าเพื่อนมากันเนี่ยว่าพ่อยังมากัน
เสียง ต้องแข็งเลยเกลือหวาน
ต่อเป็นอะไร
ก็เกลือหวาน
อันนี้นู่นถุงมันมีนั่นนะ
เปลี่ยนใหม่แล้วนี่มันก็ไม่ใช่เพลงแน่น้อง กล้องน้ำเยตา
ไม่ตอนนี้ของเก่านี้เขา
อนุรักษ์ใช่ไหม
เออใช่เขายังเก็บของเก่าเลย
มันยังมีอยู่
เขาอนุรักษ์ของเก่าใช่ไหมยิ่งเก่ายิ่งแบบ
ใช่
ต้องเก็บรักษา
ยิ่งเก่ายิ่งดี
ถ้ามีราคาเนี่ยใช่อยู่อันนี้มันไม่ใช่ละ
แต่ว่านี่กันถ่ายทอดสดอยู่
เพิ่งเริ่มเนี่ย เขากำลังถ่ายทอดสดอยู่
เอามาเอามาอย่างแจ้งหมดเลย
โอ้มา
นี่นะคะเริ่มตกเย็นละญาติพี่น้องก็เริ่มมารวมตัวกันแล้วนะคะ
โหลนี่มันกี่ได้ก็มีหลายว่า เอาไปเผาจะกลางเต็งวาได้ก็ฮือก่อน
ยังหล่อไม่เสร็จนะคะ ข้าวซอยวันนี้หลายเจ้ามากเลย
ถ้าย้อนนี่นะไหนกันเนี่ย
นี่แหละค่ะ คือ
ก็จะเบียดเบียน
ประเพณีของที่นี่นะคะ เวลาทำอาหารทำอะไรกินกันรวมญาติพี่น้อง บางทีนานๆเจอกันทีเนาะ ก็จะดื่มเพื่อความสนุกสนานนะคะ ไม่มีอะไรมาก
เอามือก็จำกินมา มานี่ก็มาว่า เอามือ เนี่ยเอามาเฮอที่กาก็จำมา มากินอีกอะ
ของนวลหล้าทำเสร็จแล้วนะคะ ตากแห้งแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปกลับไปตัดที่บ้านนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ พี่จะมาขมาแม่นะคะ เพราะว่าใกล้ออกพรรษาละ ช่วงใกล้เข้าพรรษาออกพรรษาหรือว่าสงกรานต์ปีใหม่แบบนี้ก็ลูกหลานของแม่ก็จะมาขมาท่านนะคะ ทางนี้เขาเรียกว่าสุมากันโตนะคะ มาสุมากันโต คนเฒ่าคนแก่
อันนี้ก็หมู่เป็นมือสอนกัน จอยบุญสายไป ตักเปงไปแอวเปียงไม่รู้ยังทันเนาะ
นี่ก็เป็นประเพณีอันดีงามนะคะ ที่สืบทอดกันต่อๆมาสู่รุ่นลูกรุ่นหลานนะคะ แล้วก็สืบต่อๆไปค่ะ
ไปเอาโคอะกา เขาไปเอาโควัดอะกา มันไปที่ไหนมันวะ
ฝันคนตุปีมานะ
ขายมันเฮิงกันเนี่ยเนาะ
ฝันคนตุปีมาแล้วเนี่ย
แม่ผูก
วันนี้จัง
ขวัญ
เขามาเนี่ย
มาเลย
นะคะพี่สาวกลับไปด้วย
เขามาเนี่ย เขามาเฮ็ดเนี่ยนั่นกัน
ไปตุ้มตอนเช้าละชิบเฮิร์นเนี่ยปากหกชิบกอง
ชึกในว่าเนอปันชึกอ่ะ
นี่
อีปางไว้เป็นตู้เป็นเจ้า
ปันน่ะ ปลา 60 คนเดียว
เราซอยมันกินอะไรออกมาใส่เอามานะ
ชิบเฮิร์นชิบเฮิร์นสู้กัน
กินนะ
ชึกมาเป็นได้ก็อย่า
ย้อนตากันกันของเขา
<laughs>
เฮ็ดตึงควานอ่ะ
ตู้นี่ว่าตู้นี่
จู่กัน
โล
ชิบเฮิร์นชิบเฮิร์นจู่กัน
นี่ก็หมดไปอีกวันแล้วนะคะ กับ กิจกรรมนะคะ แต่ละวันของ นวลหล้าและประเพณีนะคะ แต่ละอย่างของที่นี่นะคะ ก็ ตอนนี้ก็ เย็นแล้วค่ะ จะทำงานบ้านต่อละ ก็ฝากติดตามนะคะ ฝาก กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้ มีกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไปนะคะ ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้นวลหล้ามาตลอดนะคะ ก็ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ